WOKA Tips เคล็ดลับการฝึกง่ายๆ ทำตามได้ที่บ้าน
อ่าบิดบิดขาตรงก่อนนะครับ ตอนตอนเดินอย่างเงี้ย ขาข้างขวาไม่ต้องยาวมาก อันเนี้ยอันเนี้ยยาวไป สั้นๆพอสั้นๆ ข้างซ้ายเราจะได้มีแรงเตะไปได้ เพราะว่าถ้าเราก้าวยาวอย่างเงี้ย ข้างซ้ายอ่ะ มันก็ต้องก้าวก้าวยาวไปด้วยเนาะ เอาสั้นๆนะครับ แล้วก็เดินตรงๆ ไม่ไม่เตะออกข้าง เดินตรงๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบมีเส้นก็เดินตามเส้นเลย อ่าเอาใหม่นะ เอาขาขวาเยอะๆ อ่า ดี ทิ้งน้ำหนักใส่ขาขาขวา ทิ้งน้ำหนักลงไป ปึ๊บ ขาซ้าย ปึ๊บ ไม่ต้องก้าวยาวมาก ดีครับ ซ้ายสวยแล้ว ต่อไปขวา ดีโอ้นั่นแหละ
สวยลูกเท่านี้นะกะแค่เท่านี้
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่าทิ้งน้ำหนักใส่ขาซ้าย ปึ๊บ ดี ไม่ต้องยาวมาก ขวาไป ดี
โอ้สวยนะ
อ่าหุบขานิดนึงหุบขานิดนึง
บังคับ บังคับ
ไปเท้าชี้ตรง อ่า หุบขานิดนึง ให้เท่าไหร่นะครับ ไป ทีละก้าว โอเค ทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนักใส่ขาซ้าย ใส่ขาขวา ยกขานะครับ ยกขาด้วยไม่ลากขา ยกขา ปึ๊บ โอเค ดี อ่า ทิ้งน้ำหนักมา ทิ้งน้ำหนักใส่ขาซ้าย